สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่าน มื้อนี้ก็พบพ้อกับช่างโลดคือเก่าครับ มื้อนี้ช่างโลดสิมาเอ็ดห้องน้ำเด้อครับเด้อ ห้องน้ำก็อยู่พี่ล่ะครับ โคกหนองนาคุณป้าพิษพี่ละ พิกัดก็อยู่บ้านโพนทองหมู่แปด ตำบลนาแต้ อำเภอคำตากล้า จังหวัดสกลนครครับผม ห้องน้ำนี่ก็เพิ่นก็เอ็ดไว้ซุหม้องครับ โคกหนองนาเพิ่น อ่า เนื่องจากว่าเป็นเนื้อที่กว้างเนาะครับเนาะ ห้าสิบกว่าไร่ หกสิบไร่ครับ เนื้อที่เพิ่น เพิ่นก็เลยย้ายห้องน้ำไว้ เพื่อรองรับแขกไปไทมานี่แหละครับ อ่า เป็นการสะดวกพร้อมเนาะครับเนาะ ใกล้ไสก็เข้าหั้นเลยเราก็ได้ อ่า ตอนนี้ก็ กำลังทำการเจาะรูครับ เจาะรูเพื่อที่จะ อ่า ห้อยเชือกเข้าไปแล้วก็ ทำการหย่อนเชือกลงเนาะครับเนาะ นี่ครับ ซื้อวงซีเมนต์มาเพิ่นก็จะมีรูทางข้างแบบนี้ครับ มีรูทางข้างสี่รูครับ อ่า เราก็ใช้ค้อน หรือว่าเหล็ก ตอกป๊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 อกเข้าครับ เจาะง่ายๆเนื่องจากว่า อ่า เพิ่นเฮ็ด อ่า มาร์กรูไว้ให้แล้วเรียบร้อยเนาะครับเนาะ แค่เรามากระเทาะเนื้อปูนบางๆออก มื้อนี้สกลนครก็อากาศหนาวคือเก่าครับ อุณหภูมิตอนนี้อยู่ที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง องศาเด้อพี่น้องเด้อ ลมหนาวมาวีวีเลยครับ ลมมาหมดมื้อหมดคืนเลย สองสามมื้อแล้วครับ ทางบ้านพี่น้องเป็นจั่งใดแน่น้อครับ อากาศหนาวเย็นคือกันบ่ ครับ ตอนนี้ก็กำลังห้อยเชือกเข้าไปครับ หย่อนลงสองคนจักสิ ไหวบ่ไหวครับ <laughs> คันบ่ไหวก็สิหาหมู่มายกซอยล่ะครับ <laughs> โอ้ อากาศหนาวเย็นจั่งซี้ก็ เฮ็ดหยังก็ลำบากครับ เพราะว่ามันหนาว ปากก็แห้ง หน้าก็แห้ง แขนขาก็แห้งหมดครับ <laughs> ห้องน้ำที่กำลังจะสร้างนี่ก็ความกว้างก็อยู่ที่เมตรห้าสิบเด้อครับเด้อ ความยาวอยู่ที่สามเมตรครับ
เออ
ก็แบ่งเป็นสองห้องครับ ห้องละเมตรห้าสิบครับ
ตื่นมาเขาไปนอนใหม่อีกรอบหนึ่ง
พอใส่ท่อใส่หยังแล้ววางหัวส้วมแล้วก็จะ เทพื้นเทคาน
ลงมาผิงไฟ
ก่ออิฐบล็อกครับ
สนเสื้อทางนั้นมา
งานนี้เป็นงานอิฐบล็อกเด้อพี่น้องเด้อ
สนสนเสื้อ
งานอิฐบล็อกแล้วก็ฉาบ มุงหลังคาก็สิเป็นแผ่นเมทัลชีทนี่แหละครับ เป็นอุปกรณ์ที่หาง่ายในยุคนี้เนาะครับเนาะ ขนาดของวงบ่อซีเมนต์นี่ก็อยู่ที่เส้นผ่าศูนย์กลาง แปดสิบ เซนติเมตรเด้อพี่น้องเด้อ
ได้แล้วหนึ่งทาง
ส่วนความสูงก็
มาอีก
อยู่ที่ห้าสิบเซนครับ
เสือกนี่บ่
ใส่ทั้งหมดก็สี่ท่อครับ ลึกที่สองเมตรเลยทีเดียวเด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละครับ จังนานได้สูบเนาะ นานเต็มพร้อมครับ <laughs>
จะไปเอาอันเสือกอันนี้แดงๆอันอยู่เทิงอันเด้อ อยู่เทิงเฮือน มันสิสั่นๆดอก